สวัสดีครับอันนี้จะเป็นวิธีการสมัครโบรกเกอร์ยูนิเต็ดมาร์เกนะครับจะรวมถึงการสมัครนะครับซีเทรดเดเพื่อเป็นโปรแกรมในการใช้ในการเทรดนะครับโอเคมาเริ่มจากการสมัครยูน t เ a d ดมาร์เก็ตกันก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับก็ไปใส่ข้อมูลต่างๆนะครับให้เรียบร้อยโอเคครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็กดได้เลยไซ g n อัพครับกดตรงนี้ปึ้ม หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะส่งนะครับไปที่อีเมลของเรานะครับหลายๆคนคือพลาดตรงนี้นะครับก็คือไปที่อีเมลเลยครับโอเคครับหน้าตาอีเมลของเขานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ให้เรากด verify ไปเลยครับโอเคหลังจากขึ้นแบบนี้ไปว่า verify mail สำเร็จแล้วนะครับหรือว่ายืนยัน mail สำเร็จแล้วนะครับให้ไปที่หน้าเก่านะครับก็คือหน้าที่เราใช้สมัคร u n i t ใ a r e Market นะครับ โอเคนะครับไปที่ล็อกอินครับ go to login นะครับจากนั้นนะครับใส่เมลที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับปึ๊บนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็จะมีหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับสิ่งแรกนะครับที่เราต้องทําคือไปกด3ขีดด้านซ้ายนะครับจะมีคําว่า KYC นะครับหรือว่าการยืนยันตัวตนนะครับให้เข้าไปยืนยันตัวตนก่อนเนาะจากนั้นนะครับก็ใส่นะครับรายละเอียดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น เบอร์มือถือนะครับที่อยู่นะครับแล้วก็เลือกจังหวัดนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะเป็นให้ใส่เลขพาสปอร์ตหรือว่าเป็นเลขของบัตรประชาชนของเรานะครับพร้อมกับอย่าลืมแนบไฟล์ตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ในการส่งรูปบัตรประชาชนของเรานะครับข้างล่างนะครับจะเป็นเรื่องของบัญชีธนาคารนะครับให้เราเลือกบัญชีธนาคารครับสมมุติว่าคนใช้กสิกรนะครับก็ใส่เลขเข้าไปตรงนี้นะครับใส่เลขบัญชีเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่รูปหน้าของ หน้า b ุ o k แบง k ของเรานะครับเข้าไปนะครับกดอัปโหลดนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการยืนยันตัวตนนะครับหลังจากที่เรา KYC เสร็จแล้วนะครับหรือว่าการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปสร้าง Account ครับให้กดตรงนี้ Account นะครับไปที่คำว่า C t r a d e r นะครับไปที่คำว่า Account นะครับตรงนี้ปุ๊บให้เรากดไปที่คำว่า Open Account ครับจากนั้นกด Open Account ไปเลยนะครับเลือกค่า Standard ไปเลยนะครับกดไปเลยครับปุ๊บ